สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะทุกคน มาดูวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ทุกคนคะวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พี่น้องจอเด่น อ่าไม่เข้านะคะ พี่น้องขาจะมาเข้าวิ่งรูดป่าปลายนะ พี่น้อง บ่เข้าหลายค่ะ พี่น้องขามันก็แล้วแต่วันเนาะพี่น้องเนาะ ใจก็เฮ็ดตามสูตรพี่น้องได้ซ้ำนี่ละจ้า <laughs> มาดูค่ะทุกคนเฉพาะกิจสี่และสามนะคะ บนมาหก สอง สามล่างห้า สี่นะคะ วันนี้ เฉพาะกิจเนี่ยพี่น้องขาถ้าสมมุติว่ามีหาที่ได้นะคะ ทุกคนคือเข้าดีกว่าอย่างอื่นนะคะ พี่น้องเข้าดีก็น้อยอื่นๆนะคะ ทุกคนค่ะเบิ้งพี่น้อง หลุดสองหลุดสองตัวพี่น้องก็หยุดได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะเฉพาะกิจเนี่ยนะคะ พิเศษแปดและเจ็ดค่ะทุกคน จะให้แปดและเจ็ดบนมาหนึ่งหกสามล่างสามสี่ค่ะทุกคนคู่ด้านบนมาหกสามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าใจบอกว่าเลขเด่นประจำวันวันนี้มาหกไหมดีพี่น้องค่ะมาตามเลขเด่นประจำวันพี่น้อง ปกติสองและหนึ่งจะให้นะคะ หลุดค่ะทุกคนบนมาศูนย์ห้าศูนย์ล่างหกแปดหกมาอีกรอบแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะถ้าสมมติว่ามันหลายตัวมันยุ่งยากให้ เอฟ ซี ตามเฉพาะเลขหนึ่งกับเลขหกได้เลยนะคะ พี่น้องตามสองตัวนี้ได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะถึงมาสิบ่เข่ากับบ่เหมือดหลายนะคะ พี่น้องเพราะมันมีแค่สองตัวนะคะ ทุกคน ปกติสองและหนึ่งนะคะ จะให้มันหลุดพี่น้องบนมาศูนย์ห้าศูนย์ล่างหกแปดนะคะ ทุกคนวันนี้หกเด่นประจำวันมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องเข้าคู่หกแปดค่ะทุกคน วี ไอ พี หกและห้านะคะ บนมาสี่สี่ห้าล่างแปดสี่ค่ะทุกคนค่ะ เด่นมาห้านะคะ ทุกคนแต่ว่าคู่ด้านบนมาแปดสี่สี่แปดพี่น้อง เด่นมาห้านะคะ วันนี้เลขเด่น รวมนะคะ ทุกคนสองมาหน่อยเดียวเฉพาะหน่อยกิจนะคะ ทุกคนเจ็ดหลุดพี่น้องเด่นรวมนะคะ ทุกคน มันก็แล้วแต่มือพี่น้อง เรามาดูค่ะ วันที่สามสิบนะคะ พี่น้องว่าสิเขาหรือสิหลุดนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องค่ะใจก็ลุ้นคือกันกับพี่น้องละจ้า ลุ้นคือกันนะคะ เพราะว่าถึงใจจะไม่ซื้อนะคะ ทุกคนใจก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใจเป็นคนทำให้ เอฟ ซี นะคะ มาดูค่ะ ปกติ พิเศษ วี ไอ พี นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า สี่ตัวบนมาคำนวณหาความน่าจะเป็นของคู่ด้านบน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะ คู่ละ สูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ดูหน้าปกก่อนนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ ปกติแปด แปดศูนย์ห้าศูนย์พิเศษหนึ่งหนึ่งหกสาม วี พี หนึ่งสี่สี่ห้า แปดบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกสามบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกห้าได้สามสิบแปด สามสิบแปดลบหนึ่งได้สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบเก้านะคะวันนี้เจ็ดจะเอาใจจะมาหลายคู่นะคะทุกคนเพราะว่า วันนี้เลขเจ็ดคือเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะเลขเจ็ดคือเลขเด่นประจำวันแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อมาดูนะคะ จับสองตัวค่ะทุกคนถ้าใครอยากได้สามตัวเอาสามมาด้วยนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ หลุดนะคะพี่น้องสามตัวหลุดดูนะคะทุกคนสามเจ็ดหนึ่งถึงสามเจ็ดเก้า สามแปดหนึ่งถึงสามแปดเก้า สามเก้าหนึ่งถึงสามเก้าเก้าถ้าใครอยากลองนะคะลองตัวละหนึ่งบาทหนึ่งพี่น้องค่ะมันสิทั้งหมด ห้าสิบสี่บาทนะคะดูน้อยเดียวก็ได้นะคะทุกคนใจก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าน้อยไหนเนาะพี่น้องเนาะ ห้าสิบสี่บาทไปกลับนะคะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมาดูนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะคือคู่ตัวเจาะของคู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะแล้วตะมักนะค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะทุกคน วันนี้เจ็ดขอลายทุกคู่นะคะเจ็ดคือเลขเด่นประจำวันย้ำนะคะทุกคน แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะแปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้าค่ะทุกคน เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะทุกคนค่ะแล้วตะมักพี่น้องค่ะมาดูนะคะ มาดูตัวเจาะค่ะว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบไหมนะคะพี่น้องชอบก็ตามพี่น้องค่ะบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เฉพาะกิจนะคะทุกคนอยู่ที่เด่นศูนย์และเก้านะคะถ้าใครชอบคู่ตัวเจาะนะคะทุกคนศูนย์และเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า เก้านะคะพิเศษเก้าและแปด เก้าและแปดจะเป็นเจ็ด แปด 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 เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า เก้านะคะทุกคนค่ะดูคลิปให้จบก่อนนะคะพี่น้องค่อยตัดสินใจเด้อค่ะ ปกตินะคะปกติอยู่ที่สี่และสามคู่ตัวเจาะคู่ด้านบนจะเป็นเจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่นะคะพี่น้อง วี ไอ พี นะคะคือสองและหนึ่ง สองและหนึ่งจะเป็นเจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สองนะคะพี่น้อง คู่ตัวเจาะก็ไม่ได้มาทุกวันเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็แล้วแต่มือค่ะพี่น้องค่ะบางมือเพิ่นก็เข้าดีบางมือเพิ่นก็หลุดพี่น้องก็ธรรมดานะคะทุกคนค่ะ มาดูนะคะ เด่นรวมมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยนะคะทุกคนอยู่ที่เลขหกและเลขเจ็ดพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะมากบ่จ้า ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกเศษเด่นรวมนะคะ ทุกคนใจจับให้ดูหนึ่งน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ ทุกคน สูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ย้ำนะคะ คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะทุกคน มาดูค่ะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมันหลายตัว เอฟ ซี ทุกท่านไม่ต้องตามนะคะ ทุกคน ถ้าใครคิดว่าหลายตัวสายวิ่งสายรูดตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันที่ใจให้ได้เลยนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดค่ะทุกคน เลขเบิ้ลประจำวันคือสองสองและเจ็ดเจ็ดพี่น้องเอาไปวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ ทุกคนเลขสองและเลขเจ็ดนี้นะคะสำหรับนะคะสำหรับนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ตามกาชาดให้ดูเฉพาะกิจนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อค่ะเด้อค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใจก็จะไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า